สวัสดีครับวันนี้มีร้านขนมจีนร้านเด็ดมาแนะนำนะครับใครชอบขนมจีนสไตล์ปักษ์ใต้รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงใต้แล้วก็วัตถุดิบพรีเมียมอย่างเนื้อปูที่เป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับขนมจีนร้านนี้นะครับรวมไปถึงเมนูเด็ดอาหารไทยซีฟู้ดอื่นๆอีกมากมายกว่า 80 เมนูครับที่นี่คือร้านขนมจีนเจ๊แดงบางสะพานสาขาบรม 34 ส่วนร้านต้นตำรับหรือว่าสาขาแรกเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตรงนั้นเนี่ยเปิดมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วละครับจากร้านเล็กๆที่มีเพียงขนมจีนน้ำยาน้ำพริกจนตอนนี้โด่งดังและขยายสาขามาให้คนกรุงเทพได้ลิ้มรสชาติความอร่อยกันนะครับไม่ต้องไปไกลถึงประจวบเลยตัวร้านก็จะมีห้องแอร์และโซนด้านนอกซึ่งช่วงเที่ยงๆกับช่วงเย็นๆค่ำๆคนจะเต็มทุกวันครับเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดก็คงจะเป็นขนมจีนน้ำยาปูสูตรเจ๊แดงไม่ว่าจะเป็นพริกแกงก็จะส่งตรงมาจากบางสะพานนะครับส่วนของทะเลต่างๆก็ส่งมาจากแพประมงถึงร้านแบบวันต่อวันโดยเฉพาะเนื้อปูก้อนเนี่ยที่จะมาจากสุราษฎร์นะครับใช้ปูม้าเป็นปูอวนลอยเอามาต้มแกะเนื้อก้อนใหญ่เนื้อแน่นเต็มคำครับน้ำยาที่นี่ก็จะมีน้ำยากะทิที่เป็น signature มีทั้งน้ำยากะทิลูกชิ้นปลาน้ำยากะทิปูก้อนน้ำยากะทิกุ้งแม่น้ำน้ำยากะทิกั้งมีแกงไตปลาแกงเขียวหวานแล้วก็มีขนมจีนน้ำพริกด้วยครับมีทั้งแบบเป็นชุดและแบบเป็นจานราคาเริ่มต้นที่89 บาทแต่ถ้าใครมากัน2คนแนะนำให้สั่งเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับเซตนี้คือเซตขนมจีนน้ำยาปูก้อนราคา 399 ก็จะมีน้ำยากะทิปูก้อนนะครับที่มีความเข้มข้นสีสวยแล้วก็เนื้อปูที่ให้มาแบบจุใจมาพร้อมกับชุดผักสดผักดองแล้วก็เส้นขนมจีนหลากสีเส้นขนมจีนก็จะมีความสีสวยพาสเทลล่อตาล่อใจมากๆนะครับขนมจีนนุ่มดีครับแล้วก็ตัวน้ำยากะทิเนี่ยกินแล้วยกนิ้วให้เลยนะมันเข้มข้นจากกะทิแล้วก็เนื้อปลาที่โขลกผสมลงไปนะครับน้ำยาใต้แท้ๆเนี่ยจะต้องข้นแบบนี้เลยรสชาติกลมกล่อมหอมมันกะทิหอมเครื่องแกงเค็มหวานเผ็ดแค่ปลายๆนะครับมีเนื้อปูเพิ่มรสสัมผัสและเพิ่มความอร่อยให้ลงตัวหรือถ้าใครอยากจะลองน้ำยาตัวอื่นก็สั่งมาเพิ่มได้เลยนะครับอย่างน้ำยากะทิก็จะเป็น base เดียวกันนะครับแตกต่างกันที่ตัวท็อปปิ้งน้ำยากะทิกั้งถ้วยนี้ก็149 บาทมีกั้งมาให้เป็นตัวๆแบบนี้นะครับเช่นเดียวกับน้ำยากะทิกุ้งแม่น้ำ149 บาทเช่นกันครับส่วนน้ำยากะทิปูก้อนก็199 บาทให้ปูมาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าสมราคาครับถ้า basic หน่อยก็เป็นน้ำยากะทิใส่ลูกชิ้นปลาครับราคา 99 บาทแล้วก็มีแกงเขียวหวานด้วยโอ้โหนี่น่ากินมากเลยถ้วยละ 99 บาทใส่ยอดมะพร้าวนะครับใส่เลือดไก่แล้วก็มีเนื้อไก่ชิ้นโตๆแกงไตปลาก็ถ้วยละ 99 นะครับนี่ดูครับเนื้อปลาชิ้นใหญ่เต็มถ้วยเลยส่วนเซตนี้ก็จะเป็นเซตขนมจีนน้ำพริกโอ้โหนี่แหละครับสุดยอดขวัญใจวัยเด็กเชื่อว่าทุกคนเวลากินขนมจีนเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับเพราะว่ามันกินง่ายรสชาติหวานๆไม่เผ็ดครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรโบราณนะครับใช้ถั่วทองคั่วตำจนหอมผสมกับหัวกะทิแล้วก็เครื่องนิดหน่อยนะครับให้ออกหวานเปรี้ยวเค็มแล้วก็ต้องกินกับบรรดาผักทั้งหลายโดยเฉพาะหัวปลีที่ขาดไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นชุดเล็กสำหรับ1คนนะครับราคา 99 บาทต่อมาก็จะเป็นอาหารไทยที่สามารถสั่งมาเพิ่มเป็นกับข้าวหรือว่ามา pairing กับขนมจีนได้ทุกเมนูเลยนะครับใครที่จะมาแนะนำสั่งขนมจีนยืนพื้นไว้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยสั่งเมนูต่างๆเพิ่มอย่างหลนไตปลาสูตรเจ๊แดงนี่ก็ขายดีครับรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหอมไตปลาแล้วก็สมุนไพรสดทานคู่กับผักสดนะครับชุดละ 159 บาท ปูก้อนคั่วพริกเกลืออีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ชอบเนื้อปูก้อนนะครับในนี้ก็จะมีพริกกระเทียมเอาไปคั่วให้หอมพร้อมด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆและต้นหอมนะครับใส่เนื้อกรรเชียงปูก้อนลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้ทั้งความหวานของเนื้อปูและความหอมกรอบของพริกกระเทียมเจียวแกงเหลืองปลากระพงหรือแกงส้มใต้นะครับที่จะมีเนื้อปลาชิ้นโตเพิ่มรสสัมผัสที่นุ่มนวลด้วยยอดมะพร้าวหั่นเต๋าเวลาเคี้ยวก็จะได้อรรถรสเพิ่มขึ้นนะครับปลาสดน้ำแกงส้มรสจัดดีถ้วยนี้199 บาทเมนูภาคกลางก็มีนะครับถ้าใครอยากกินกุ้งแม่น้ำก็จานนี้จะเป็นกุ้งทอดราดซอสมะขาม289 บาทนะครับก็จะเป็นกุ้งสดๆเลยคลุกแป้งเล็กน้อยนำไปทอดจนเหลืองกรอบราดด้วยซอสมะขามสูตรเด็ดเปรี้ยวอมหวานกินคู่กันกับหอมเจียวกรอบๆเมนูนี้ perfect ครับเมนูปูยังไม่หมดนะครับมาดูที่เขาทำไข่เจียวโคตรปูซึ่งใช้คำว่าโคตรปูได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่ามีเนื้อปูอยู่ข้างในไข่เจียวนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อปูที่ท็อปปิ้งมาข้างหน้าอีกเป็นเนื้อปูก้อนนะครับโอ้โหเป็นไข่เจียวที่มีความหรูหราราคาก็369นะครับสมราคาถ้าไม่อิ่มก็ตบท้ายด้วยข้าวผัดปูได้นะครับที่นี่ก็จะมีทั้งจานเล็กจานใหญ่อันนี้จานใหญ่เลยครับแค่399ปูเยอะเหมือนเดิมครับให้แบบนี้ทุกคนตรงปกแน่นอนใครที่ชอบกินขนมจีนน้ำยาแบบข้นๆสไตล์ปักใต้นะครับแล้วก็มีอาหารไทยซีฟู้ดสดๆโดยเฉพาะเนื้อปูก้อนเนี่ยนะครับใครชอบเนื้อปูก้อนมากันได้เลยร้านขนมจีนเจ๊แดงบางสะพานสาขาบรม34นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่มนะครับถ้าให้ดีโทรมาก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดและเบอร์โทรไว้ให้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ